สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพามาชมมะยงชิดที่สวนนะคะ ตอนนี้มะยงชิดที่สวนเราก็ลูกใหญ่มากแล้วค่ะ กะว่าน่าจะได้เริ่มเก็บรุ่นแรกนะคะ ในราวกุมภาปลายเดือนกุมภานี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 กุมภา 2565 นี่นะคะ ลูกใหญ่มาก อันนี้จะมีเรื่องของยางไหล นี่ค่ะ ดกถึงพื้นเลย นี่ใหญ่มาก เดี๋ยวจะรอดูว่ากว่าจะสุก เขาจะใหญ่ได้ขนาดไหน เพราะว่าจะให้น้ำเต็มที่เลยค่ะ ให้น้ำแล้วก็ให้ปุ๋ยขยายลูก นี่ ต้นนี้เตี้ยมากเลย แต่ลูกใหญ่แล้วก็ดกด้วย นี่ค่ะ ถึงพื้นเลย นี่ ก็กำลังกังวลอยู่เหมือนกันว่าเขาจะแตก ก็เลยต้องให้น้ำเยอะหน่อย นี่ค่ะ ข้างบนก็มี หลังจากอวดเพื่อนๆเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะห่อนะคะ เพราะว่าที่สวนของเราไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เราจะใช้วิธีการห่อเอา โทรศัพท์เข้าเดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน จะเที่ยงแล้วยังมียุงเลยค่ะ ยุงเยอะมาก นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่สอง นี่ อันนี้รุ่นแรก ลูกจะใหญ่ ไล่เลี่ยกันค่ะ ต้นนี้พุ่มไม่สูง ลูกจะซ่อนอยู่ข้างในเยอะนะคะ